หัวหยองหัวหยุ่งพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มัดนะคะ สวัสดีค่ะ บ่แม่นสาวพรนะคะ สวัสดีลิซซี่กระดานะคะ สีกระดาพี่น้องคะ สวัสดีตอนเช้าๆ ลงมาเลาะเบิ่งกล้าพี่น้องเอ๋ย ลงมาเล็งมันนะคะ เขียวอื้อขึ้นเลยนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง อีกประมาณวัน เกินวันจันทร์นี่แหละค่ะ ไม่เกินวันจันทร์นะคะ ก็จะลงมือถอนกล้าแล้วล่ะค่ะ โอ้ย มัดผมซะก่อนค่ะ วันจันทร์นี้แหละค่ะ สิลงมือล่ะค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปวดหัว นอนบ่หลับค่ะ อุตส่าห์แบบ ขนาดแบบเมื่อยๆนะพี่น้องเอ้ย ไปย่างป่ามาเมื่อยๆ ว่าสิหลับแต่หัวค่ำ มันก็บ่หลับตั้งว่าตี 1 พี่น้องเอ้ย จะแม่นนอนบ่หลับค่ะ บัดนี้ผัดฮู้เมื่อผัดว่าตี 5 ค่ะ นอนเดิกผัดลุกเช้า ตอนนี้คือ 6 โมงแล้วค่ะ ฮู้เมื่อตี 5 แต่ก็บ่ได้ลุกออกมาแต่บ่นอนหรอกค่ะ เฮ้ย แต่ก็ตื่นมาก็พร้อมกับข่าวดี ข่าวดีสำหรับตุ้ยตุ้ยนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่ามีเอื้อยใจดีใจบุญเนาะ เพิ่นมาร่วมทำบุญนำเอื้อยของตุ้ยตุ้ยเนาะ เป็นเงิน 10,000 บาทนะคะ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นไม่ประสงค์ออกนามนะคะ จังใดกะขอบคุณขอบคุณแทนครอบครัวทางตุ้ยตุ้ยก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆ เป็นบุญเป็นกุศลหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ มีน้ำใจอยากช่วยเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ว่าอยากออกนงออกนาม เพราะว่าเอื้อยเพิ่น อยากทำ ทำด้วยใจนะคะ ไม่ได้หวัง อยากจะได้ออกสื่อออกเสียงนะพี่น้อง ก็จะเป็นจังบุญเอื้อยเพิ่นซะเนาะ เสียไปก็เป็นจังบุญเพิ่นอยู่ มีผู้มาซอยมาสู้นะคะ พี่น้องค่ะ เราเบิ่งน้ำนาก็พี่น้องเอ้ย เช้านี้ก็ได้ แสงตะเว็นจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา รับมื้อใหม่สุดเหงา ฮักเฮาบ่คือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามา ยืนแอคท่าถ่ายรูปหวานแหวว น้องลอยเบิดใจ ย้านบ่เหลือแนว เหมือนอ้ายนัดมา พาแต้มบอกลากัน อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม วิวงามงามมื้อนี้เปื้อนน้ำตา แสงอาทิตย์ส่อง แม่น้ำโขงเชียงเววา อันนี้ทุ่งนานะคะ ไม่ใช่แม่น้ำโขง สาวโขงเจียม สาวโขงสว่างนะคะ มื้อนี้คนรักรา ยืนเทิงผามันเบิดแฮงลาลอย มีไม้จอยบ่สมรอของท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ไผว่าสิฮักดังภาพเขียนสีบ่ลบฮอย ตั๋วให้คอยน้ำตาย้อย บ่เป็นท่า น้ำในนาตอนนี้พอดีดำนะคะพี่น้องเอ๋ย แต่ก็ฮอดวัน มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ละคะ 23 แล้ว 23 วันศุกร์ 24 วันเสาร์ 25 วันอาทิตย์ ประมาณ 26 นะคะ วันจันทร์นะคะ นางสีก็จะเริ่มถอนกล้า มื้อนี้ปีนี้สิเริ่มแหกวันจันทร์นะคะ ดีหรือเปล่าคะ ก็ดีละค่ะ วันไหนก็ดำไปเลยค่ะ ส่วนข้างนี้เป็นของพ่อใหญ่รัดนี่ยัง ข้างเทิงเนี่ยมันจะแห้งแล้วค่ะ แต่ว่าก็บ่ยากหรอกค่ะ เพราะว่าเฮามีบ่อนะคะ แล้วก็สูบใส่เลย สูบใส่ก็บ่หลายดอก เพราะว่ามันชื้นแล้ว มันซุ่มแล้ว ข้างล่างนี่ ข้างทางลุ่มนี่ก็คันมันแห้ง เฮาก็สูบอีกหนองนี่ใส่นะคะ เพราะเรามีสองหนองนะคะ ดูนาไฮ่ใหญ่ของข้าพเจ้าก่อนนะคะ โอ้ย ปีนี้ก็มาสะออนเขานะหว่าน เขาเจ้าถ้าบัดนางสีกันดาบ่หว่านแหละ หน้าเขาเจ้านางงาม งามหมุกงามทางใจ บักข้างของเจ้าเฮ็ดแหละคือจะตายนี่ ยืนคอยท่าเบิ่งวิวหิมผาแสงขึ้นงามเด่น เห็นแนวเพื่อเจ้ามันเราอยู่ใจ นัดน้องไว้มีไม้ควงแขน เอิ้นว่าแฟนหวานกันเรื่องรา คนมาท่าน้ำตาย้อยหลั่ง ผิดหวังหักลมบ่สมนง หาแห่ง ขุดจิโร่นะคะ มันอ่อนอยู่แถวคันแทนาพี่น้อง ถ้ามันเยอะนะ นางศรีกันดาวันหลังจะออกมาขุดที่นี่แหละค่ะ ตะวันแดง พอรับวันใหม่ ผ้าแต้มสดใส หมอกไหลงามตา อยู่ค่ะ ตะเว็นยามเช้ากำลังงามนะพี่น้องเอ้ย มีคนยืนเดียวดาย อุ้ย มันบ่อ่อนแล้วค่ะ มันเลิกแล้วขนาดนี้นะ มื้อนี้ฮักพายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มั่นแน่น คือสีแต้มผ้า พอไม่มักหน้า ง่ายแท้น้อใจชาย หมดความหมายเหมือนหมอกถึกแสง ความฮักอ่อนแฮง มันลาลอยทางใจ ภาพเขียนสี 3,000 ปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไป เบิ่งที่ของกันแล้วไทย น้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึง ลมหนาวตำหัวใจตึง ลานความคิดถึงกระดึงอ้ายบ่อยู่ ทางผู้มันปวดเจ้าเจ้า หนาวหอนตึมใส่กัน มีคนกอดกันให้โลกเพิ่นฮู้ เดินเคียงคู่เซลฟี่หวานฉ่ำใจ ใจดำจังทำลงได้ หนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้อ ก็พออยู่นะครับ ก็มีน้ำมาแช่อยู่ค่ะ แต่ว่าตอนไถหุดน่ะ มันไถบ่ลงพี่น้อง มันแข็ง แต่บ่อู้ว่าตอนดำเนี่ยมันสิไต่ได้บ่ ก็น่าสิได้นะคะ เพราะว่าน้ำมันแช่ไว้แล้วมันก็น่าสิล่มอยู่ดอก มันน่าจะไถลงอยู่นะ ไปเบิ่งข้าวหน้าหว่านเขาเจ้าพี่น้อง มื้อนี้เขียว เขียวอื้อเลย จะแม่นถืกอ้าวเขาเจ้านะคะ เจ้ามาเฮ็ดปีแรก งามเลยค่ะ ปีนี้นางสีดำดูจะเป็นยังไงนะคะ ดำ คันดำไฮ่ใหญ่ๆ นะนี่ก็คืดงออยู่นะคะ คืดงออัน มันนานหอดคัน <laughs> ยามดำแล้วมันนานหอดคัน แต่พ่อใหญ่รัฐว่าสิจ้างนะคะ เพราะว่าปีนี้เพิ่นก็ยากต้องไปตลาดทุกมื้อเนาะ ยากไปขายของตลาดตะลีนะคะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้คนงานบ่ ให้เพิ่นหามาแต่ทางปากซองพุ้นแหละ คันสิหาคนงานแถวบ้านนี่ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ผู้ใดก็ดำของไผของมัน แต่ว่าเขาจ้างขึ้นไปทางบ้านเพิ่นขึ้นไปทางพุ้นก็สิถืกกว่าถ้าอันคนงานทางบ้านของ Jesse นะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข้าวหน้าหว่านเขาเจ้านะคะ มีแต่ข้าวอ้อยต้อยนะคะ กับอ้อยกะบ่ฮอนอน้อยกะบ่มี นางเป็นสตรีหีตดได้นะคะ งามค่ะ ไม่มีหญ้าสักต้นเลย อุกอ่างทางใจ เขาเจ้าไปเฮียนมนต์กล่องข้าวใหญ่มาบ่ ข้าวจังมางามแท้บ่ นางสีสิไปหาเฮียนมนต์หีใหญ่เท่านั้นแหละค่ะ นี่ <laughs> ไปหาเฮียนมนต์หีใหญ่ทางใดคะ อันนี้เขาเจ้าเฮียนมนต์กล่องข้าวใหญ่แน่นอนเลย จังว่าข้าวงามนี่เนาะ โอ้ เฮ็ดบ่พองามก็งาม ว่าแต่อันนั้นมาเขาเจ้ากับปุ๋ยมายัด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 เลยค่ะ อ้อยตลอดนะคะ นางสีเอาหยังอ้อยคะ ขี้วัวเหรอ <laughs> ขี้คร้านอยู่ลงมา <laughs> ว่าแต่งามอีหลีนะพี่น้องเอ้ย ตาสะออน แสดงว่าปีนี้เพิ่นสิได้หลายแล้วนี่ ไม่ต่ำกว่า 100 กระสอบนะคะ ถ้าอย่างเงี้ย เยอะนะ ยายขีมาเฮ็ดนี่ได้ประมาณ สูงสุดได้ 50 กระสอบนะคะ นางก็ทำตามมีตามเกิดของนางนั่นแหละค่ะ แต่ของนางสีปีนี้จะได้เท่าไหร่เอ่ย นา 7 ไฮ่ ปีกายนี่ได้ 50 นะคะ ปีกายได้ 50 กระสอบนะคะ 7 ไฮ่นะคะ เฉพาะของนางสีผู้เดียว แต่ว่านางขายเบิดค่ะ ขายเป๋ภาษาให้เบิด ตอนนี้ <laughs> สิได้ซื้อข้าวกินค่ะ แต่ก็ยังสิกุ้มอยู่ประมาณ 2-3 เดือนพุ้นแหละ พุ้นละ ประมาณเดือนกันยา พฤศจิกาพุ้นแหละจังสิได้ซื้อนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือซื้อแต่นำยายขี นางบ่มีเงินแหละ นางว่าสิเอาข้าวให้ นางมาเอาเงินนำ 1,000 นางสิสีลงมาให้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นกินบ่หลายคนเนาะ มีแต่สามคน ตา ยาย แล้วก็หลานน้องนนท์ผู้เดียวก็กินพอปานนั้นแหละ แต่ที่จริงก็ทุกปีก็คันบ่พอก็เอานำนางนั่นแหละค่ะ บ่ได้ซื้อดอก <laughs> โอ้ย สะออนนะคะ สะออนนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไปบ้านตุ้ยๆ กับประมาณสวยๆ พุ้นละพี่น้องเอ้ย ถามนางเฒ่าก่อนว่ามื้อนี้เพิ่นสิไปพร้อมบ่ หรือว่าเป็นมื้ออื่น เพราะว่าถามมันเอื้อยตุ้ยๆ แล้วมื้อวานนี้ว่าเพิ่นสิเอาลงป่ามื้ออื่นนะคะ เอาไปป่าช้าหรือว่ายังไง แต่ว่าส่วนมากก็สินาไผนามันเนาะ แถวบ้านเพิ่นกะ เพราะว่าป่าช้ามันจะลำบากหรือว่ายังไง ถ้ามันไกลก็มันก็สิลำบาก เดี๋ยวจั่งใดก็ต้องติดตามตอนสวยๆแล้วกันพี่น้องค่ะ สิไปมอบเงินให้ทางครอบครัวผู้เสียชีวิตเนาะ คือเอื้อยตุ้ยๆนั่นเองพี่น้อง ก็เป็นเงินกับรวมแล้วก็ประมาณ 10,000 กว่าบาทแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าเงินเอื้อยเพิ่นมาทำบุญนะคะ หลายๆคนที่เขามาช่วยกันคนละเล็กละน้อยเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายเอื้อย FC ทั้งหลายเนอะ ที่เมตตาและก็อยากทำบุญกับครอบครัวตุ้ยๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ๊ย มืดค่ะ จั่งใดก็ขอให้บุญกุศลนี่ให้ฮอดให้เถิงเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเอื้อย ติดตามคลิปหน้าตอนสวยๆก็แล้วกัน สำหรับเช้านี้เก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่ตะกร้านี่แหละค่ะ ตื่นแหกขี้หูขี้ตาขึ้นมา บ่ทันได้ล้างหน้าล้างตาแล้วค่ะ หน้าสดค่ะ สดเบิดค่ะ คนก็สดนะคะ ตื่นมาหน้าสดๆเหี่ยวๆนี่แหละค่ะ ติดตามคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ